จ้าพี่น้อง เก็บขยะบ่ทันได้แล้วอยู่จ้าพี่น้องจ๋าเบิ่ง เพิ่นไปนั่งเล่นอยู่เปแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูล่ะ
หนูกำลังทำอาหาร
ทำอะไรเด้อ
อาหารขี้ตม
อาหารขี้ตม
เกือบหนูเปื้อนขี้ตมเลย
เกือบหนูเปื้อนขี้ตมเลย
ก่อน
นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บขวดบัดนี้นะพี่น้อง เก็บขวดเด้อบัดนี้
มันเยอะ โอ๊ย หัวโขก
อ้าว โอเคบัดนี้ อึ๊บ นะพี่น้อง ไปละ ถ้าบ่มีอันน้ำบ่มีหยังกะมานอนเล่นข้างล่างค่ะพี่มิวมักมานอนเล่นอยู่นี่จ้ะ พี่มิวสิกชอบมานอนเล่นอยู่ตรงนี้ ไปเร็วเอาหนูมาถือเร็วเดี๋ยวแม่จะถือเอาถุงขยะลูกมา จะได้เอาไปเก็บเลยเร็ว จะได้ไปใส่ขยะให้เรียบร้อย ระวังหัวโขก ยึบ อ่ะ โอ้โหพี่น้องมึง ปาด
อีปูติ
ปาดหูอีปูพี่น้องหูบักใหญ่นึง เอาจะไปปิดแล้วมันไปไปมาเก็บทางนี้ อ่ะ
เธอเก่ง เธอทำให้ฉันเสียใจ
นี่เก็บตรงนี้ลูกเก็บ ตรงนี้ขึ้นมาให้แม่หน่อยแล้ว
ขอให้เธอ
จ้านั่นแหละ เอายัดลงไปเลยยัดยัดยัด
มันเต็มแล้วมันไม่ไหวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ นี่ยังไม่เต็ม อ่ะ หนูจับไว้
แม่ขี้เลย
อ้าวลูกตาลไปดูนี่สิใครเอาอะไรไป ครอบอันนี้ไว้พี่น้องจ๋าไว้ เดี๋ยวได้พี่น้อง
หนูคีบเอง
เอาให้เขาคีบพี่น้องมันคืออหย่าง
อะไรอ่ะ
โอ้หญ้าอยู่ในนี้นี่เองมาคีบมาใส่ขยะพร้อมลูก คีบกล่องมาใส่ขยะด้วย เอากล่องมาใส่ขยะด้วย
ลบต้นไม้มันก่อน
รดต้นไม้มันต้นหญ้าเฉยๆลูก เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกตาลเก็บขยะ <laughs> อันนั้นต้นหญ้าซื้อลูกเดี๋ยวมันก็ตาย
ว่าตายถ้ามันโดนรดน้ำ
เตี้ย มาแล้วนั่นน่ะเอาขวดนั้นมานำเนี่ยลูกเอาขวดมานำเด้อ
ตายแล้วละมันตายแล้วละ
จะเอาขวดนี้มานำเนี่ยลูกเนี่ย ขวดฝาแดงๆเอามา เก็บขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแม่จะถือเอง
จริงจริงจริง โอ้แม่เหยียบเลยเหรอ
อ่ะหิ้วช่วยกันมาพอละ เอาไปใส่ขยะ
เหม็น
นี่พี่น้อง ได้ขยะหนึ่งถุงใหญ่เลยไหนใครเก็บยกมือขึ้น <laughs> เอานั่นไงชิ้นหนึ่ง
จะพอไหมเนี่ย
พอค่ะ
ใส่ตรงนี้นี่
เอา
ข้าง
ไป ถือไปนู่นเลยค่ะ ไปพี่น้องมาเลย นี่อย่างอีกละ เอาแล้วว่าเป็นพี่น้องจ๋า <laughs> ตกน้ำได้ลาบูบู ลาบูบูเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
ต้นนี้สวย
เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดลูก
เธอทำฉันเจ็บแบบไหนขอให้เธอชดใช้แบบนั้น
เมื่อเช้านี่ลองติดเครื่องตลอดจ้ะ จะติดเครื่องไว้ตลอดเด้อพี่น้องเนี่ย ติดเครื่องแล้วฉึมฉึมเพื่อเอาค่ะติดง่ายค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวควรไปคุณ
นู่นเอาไปตรงนู้น มาแม่เอาไปเองก็ได้มา หนูวางเลย หนูไปกินน้ำเลยไปลูก
เดี๋ยวหนูตักน้ำให้แม่กินด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ขี่ฝามืดไหมแล้วพี่น้องจ๋า เบิ่งสิตกอีกบ่ มื้อนี้ฝนตกมาแต่เมื่อคืนนี้เลยพี่น้องแต่ว่ามันตกได้พักนึงแล้วมันก็หยุดค่ะ แต่ว่าไฟดับเลยพี่น้อง ไฟดับค่ะ ไฟดับแล้ววันนี้ ยังบ่มาอยู่จ้ะแต่เลยบ่ขึ้นไล่เลยมื้อนี้ ไฟมันดับนะพี่น้อง อื่นจะค่อยพอกันได้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับไลฟ์สดเด้อ เอาบรรยากาศทุ่งนา ช่วงบ่ายกับต้าลูกตาลเก็บขยะช่วยกัน เพราะว่าหลังจากตัดหญ้าแล้ววันนี้ พวกขยะที่มันยังอยู่ใต้ใบไม้ใต้หญ้าเนาะพี่น้องเนาะมันก็ขึ้นมาจ้ะ ก็เลยได้เก็บเป็นบางส่วนที่มันยังเหลืออยู่ค่ะ มีน้ำไหมคะ ไปเอาขวดมาใส่สิลูก เอาขวดมาใส่ก็ได้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดด้วยเด้อ ค่ะพี่น้อง นี่คือฝั่งทางข้างทุ่งนาเตเด้อจ้ะ ที่เพิ่นมาไถมานั่นแหละ โอ้ ข้าวเพิ่นก็ขึ้นแล้วค่ะ แปลงนั้นก็ขึ้นเบิดแล้วจ้ะนะ แต่ว่าแปลงนี้เพิ่นบ่ทันได้มาหว่านแล้วจ้ะ แต่แปลงทางนั้นขึ้นแล้วค่ะ ฝั่งทางนั้นขึ้นเบิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า
ทุ่งนาเราก็ขึ้นแล้ว
ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาของลุงแดงที่ลุงแดงปลูกไว้ก็ขึ้นแล้วนะลูกเนาะ ให้แม่กินเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ชื่นใจ
เจ็บปาก
นี่หยังคือดังปึงเนี่ยบัดนี้พี่น้อง พอแล้ว พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เล่นหัวกับลูกตาลไปซะละจ้ะพี่น้อง ช่วงบ่าย หลังจากที่เขาไคแหน่ ขี้มูกบ่ย้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยพากันไปเก็บขยะค่ะ ท้องฟ้า แต่เบิ่งคืนนี้สิตกอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง น้องปอมแปม น้องออมแอม น้องมะนาค่ะ FC พ่อขมอดเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ FC บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะ ขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้คำมอด ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช ยาสุภาพ และก็ปาอำนาจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยสุขภาพค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ